ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนนะคะในรายการ
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษา
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอค่ะ
ร่วมลุ้นร่วมเชียร์และมุ่งสู่คณะในฝันไปกับตัวแทนAdGang59
ช่วงแรกนี้นะคะอยู่กับพี่ปั๊มประวันรัตน์
และพี่นัตตี้ธัญนันท์ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มข้อมูลต่างๆ หรือว่าข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าวันนี้ค่ะ คือวันเกิดของ Admissions Gang Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่คอยติดตามพวกเราเนี่ยมาตลอด1 ปี
ยังไงก็ตามนะคะพวกเราก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่นัตตี้วันนี้นะคะเรามีข่าวดีให้กับน้องๆด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนึกก่อนนะ คือมันติดอยู่ในเนี้ยอ๋อ
อะไร
น้องแนนAdGang59ของเราค่ะ ต้องบอกว่าน้องเขาติดรับตรงแล้
เย้ใช่แล้วค่ะต้องบอกเลย
ว ดีใจปลื้มปริ่มเรากับติดเองนะ แต่เปล่า
ถูกต้องบอกเลยว่าน้องแนนนะคะเป็นAdGang59คนแรกเลยนะคะที่ได้เข้ารั้วมหาลัยและที่สำคัญ่นะคะน้องเขาเนี่ยยังได้รับทุนนะคะรับตรงจากมหาวิทยาลัยนะคะพระจอมเกล้าธนบุรีคณะวิศวะคอมพิวเตอร์นานาชาติมาครองด้วยนะจ๊ะโอ้โห
นี โอ้โห เรียกได้ว่าเจ๋งกันไปเลยทีเดียวนะคะ
เก่งมาก
พวกเราสองคนนี่คือปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหลลงไปเป็นทางยาวไปถึงถนนแล้วนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ นอกจากที่น้องเขาจะติดรับตรงแล้วนะคะ ต้องบอกว่าน้องเขายังได้ทุนการศึกษาจากรายการ Admissions Gang ของเราด้วยแหละ ต้องบอกว่ารายการเรานี่ดีดีดีงามพระรามเก้ามากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องขอพูดนิดนึงค่ะสำหรับการสอบ GAT PAT ครั้งที่1นะคะการเตรียมตัว Admission Skill Up by TruePlookpanya กันนิดนึงนะจ๊ะต้องบอกว่ามีน้องๆเนี่ยมากันคับคั่งเลยน้องๆคือมีความมุ่งมั่นมากจริงๆค่ะพี่นัตตี้
น้องๆAdGang59ของเราก็มาติวกันหลายคนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งค่ะที่ชื่อน้องจิ้นของเรานั่นเองจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยที่เขาอยากจะเข้าทันตะนะคะเขาเลยมุ่งสอบแต่รับตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกสพทหรือว่าวิชาสามัญแต่ว่า PAT เนี่ยเตรียมตัวน้อยมาก แล้วทีนี้ต้องสอบจะทำยังไงล่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่มีเวลาเตรียมตัวสอบน้อยเนี่ยและยังจะต้องสอบ GAT PAT ครั้งที่1ที่จะใกล้เข้ามาถึงนี้แล้วนะคะต้องมาดูกันว่าน้องจิ้นของเรานะคะเขาจะทำยังไงแล้วก็เห็นว่านะคะได้คำแนะนำจากพี่หน่องออนดีมานด้วยห้ามพลาดนะจ๊ะ
นี คงอยากไปพบกับเขาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขาค่ะ วันนี้ค่ะ เราก็นำข่าวสารอัปเดตรับตรงมาให้น้องๆได้ดูกันด้วย
ใช่
เรียกได้ว่ามีหลากหลายสถาบันกันเลยทีเดียวค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยบูรพา คณะศิลปกรรมศาสตร์ โครงการช้างเผือก เปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2558 ค่ะ
มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ และสาขาวัสดุขั้นสูงและนาโนเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมรอบที่ 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึง 13 พฤศจิกายน 2558 รับจำนวนทั้งหมด 30 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดรับคุณสมบัติพิเศษทางด้านวิชาการ กีฬา และความสามารถพิเศษค่ะ รับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2558 รับทั้งหมด 1,267 คนค่ะ
รับตรง 59 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณหารลาดกระบัง โครงการสอวน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึง 26 พฤศจิกายน 2558 รับจำนวนทั้งหมด 163 คนค่ะ
นอกจากที่เราอัปเดตไปนะคะ น้องๆ เนี่ยสามารถติดตามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ TruePlookpanya ของเรานั่นเองค่ะ
และเคล็ดลับจากติวเตอร์คลังความรู้ต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ facebook.com/admissionsbytrueplookpanya และ Twitter admissionstrue จ้า
ใช่แล้วค่ะ พี่นัตตี้คะ พร้อมหรือยังคะ ไปดูกันนะคะว่าน้องๆ AdGang59 ของเราเนี่ยโค้งสุดท้ายเขาจะเป็นยังไง
พี่นัตตี้ว่าเราอย่าเมาส์นานเลยดีกว่าค่ะ พักกันสักครู่นะคะ กลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาคุยข้างในไหมคะ
วันนี้เราก็ได้มาเจอกับน้องจินถึงที่บ้านเลยนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าน้องจินเวลาอยู่ที่บ้านจะเตรียมตัวสอบอย่างไรบ้าง
กำลังทำข้อสอบอยู่เลยค่ะ อันนี้เพิ่งได้มาจากที่ออดิมานด้วย ก็ตอนนี้จินก็ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ช่วงแรกๆก็ต้องตื่น6โมงเลยค่ะ เพราะว่าเรียนพิเศษตอน7โมง แล้วก็เรียนจนตอนนี้ก็คือฟรีแล้วค่ะ ก็คือเรียนจบหมดแล้ว ก็ช่วงนี้ก็เลยอยู่บ้านอย่างเดียว ตื่นก็ประมาณ 10โมงอะค่ะ ก็ไม่ได้เช้าเหมือนหมอคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ ลงมาก็ กินข้าว แล้วก็คิดว่า ไปผ่อนคลายนิดนึงเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดคอม ยาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ยังพอมีเวลาแบบว่ามาทำข้อสอบด้วยนะคะ ก็คือช่วงหลังจากเที่ยงก็คือต้อง fix เลยค่ะว่าจะอ่านหนังสือ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันคนอื่นเขาอะค่ะ ก็พอหลังจากเที่ยงใช่ไหมคะ ก็ เจ้ก็จะกลับมาจากมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคุยกันบ้าง แล้วก็ถ้าเจ้ชวนดูหนังอะไรอย่างงี้ก็นิดนึงอะค่ะ เสร็จแล้วก็จะเกี่ยวเวลามาอ่านหนังสือต่อ แล้วก็อ่านยาวจนถึงมาเลิกงานเลยค่ะ ก็ประมาณ6โมง แล้วพอ6โมงเสร็จปุ๊บก็มากลับมาก็คุยกันนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็ขึ้นไปพออาบน้ำเสร็จจินจะมีที่อ่านหนังสืออยู่ข้างบนนะคะ หน้าห้องนอนก็ อ่านอ่านอ่านแล้วก็จับเวลาด้วยอะค่ะ ถ้าเกิด พร้อมแล้วอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เข้านอนค่ะ ค่ะ นี่ก็ที่อ่านหนังสือของจินนะคะ จินจะมาอ่านตรงนี้ตอนก่อนเข้านอนนะคะ ก็สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะค่ะ อันนี้ก็อ่านฟิสิกส์อยู่เลยค่ะ แล้วก็ จินว่าหลายคนน่าจะมีปัญหาเหมือนจินนะ คือฟิสิกส์เป็นวิชาที่อ่านแล้ว ยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าพยายามจำสูตรให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ พยายามเอาไป adapt กับข้อสอบ แต่ว่ามันก็ ยากเวอร์ วิชาอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เพราะว่าทำแล้วก็โอเค อย่างชีวะเงี้ยจินก็ชอบอะค่ะ เลข ส่วนมากคนที่ชอบชีวะเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งคำนวณนะคะ จินว่าส่วนพวกอังกฤษอะไรอย่างนี้ก็ เปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะคะ แถมมันก็ดูแบบมีความหวังอะค่ะ ก็เลยแบบว่า เก็บตรงพวกนั้นด้วย เพราะฉะนั้นฟิสิกส์กับเลขเนี่ย งานใหญ่เลยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้สอบ 7 วิชาแล้วค่ะ จินก็ทำตารางเขียนไว้เลยว่าวันนี้จะจับเวลาวิชาไหนบ้าง ถ้าเกิดเราทำออกมาแล้ว แล้วดูว่าวิชาไหนที่มันยังได้น้อยอยู่ จินก็จะไปอ่านตรงที่เราพลาดเพิ่มอะค่ะ แล้วก็ ตัว GAT PAT นี่อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะสอบแล้วค่ะ แต่ว่าจินค่อนข้างจะสนใจกับกสพทมาก ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาอ่านพวก PAT เท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าก็ ยังไงก็ได้สอบแล้วก็เผื่อไว้อะค่ะ ก็เลยพยายามติวตรงด้านเนื้อหาของ GAT PAT ไปด้วยอะค่ะ ถึงแม้มันจะยากกว่าเยอะเลยก็ตาม แต่ว่า จินก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่า ถ้าหลุดกสพทขึ้นมา อันนี้ก็ยังเหมือนกับเป็นสำรองได้อะค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจินก็เปิดเทอมแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนก็รู้กันว่าปลายของม.6 มันก็ไม่ค่อยมีสอนอะไรมากแล้ว จินก็เลย ว่าจะอาจจะโดดบ้างไปอ่านหนังสือกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยสนใจทางด้านนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามหาเวลาอ่านหนังสืออะค่ะ ส่วนเรื่อง ขอเมาส์เรื่องเพื่อนที่เป็น AdGang59 เหมือนกันนะคะ คือเพื่อนสนิทจินนะคะ คือแนนนะคะ อย่างแนนนี้ก็ ติดแล้วแล้วก็แบบสบายแล้วแล้วคือเมาส์หน่อยแล้วกันนะคะคือตอนที่แนนโทรมาบอกจินว่าแนนติดแล้วตอนนั้นจินเรียนที่กวดวิชาอยู่ค่ะคือตอนแรกอยากกรี๊ดมากค่ะ <laughs> คือแบบว่ามันดีใจแทนนะคะเพราะว่าจินรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ประกาศผลของแนนใช่ไหมคะแต่ว่าตอนแนนโทรมานี่คือ แนนมันร้องไห้แล้วจินเตรียมปลอบแล้วคือแบบเฮ้ยไม่ได้หรออะไรอย่างนั้นแล้วสักพักมันก็พูดว่า ติดแล้วนะเว้ยอย่างนี้แล้วจินแบบ ตอนนั้นก็แบบขอแบบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากห้องเลยอะค่ะแล้วก็แบบเฮ้ยติดแล้วเหรออะไรเงี้ยมันก็แบบ มันสุดยอดขนาดไหนอะ แล้วแบบว่าหนูก็แบบเฮ้ยดีใจด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเขาก็แบบ ก็สู้ๆของตัวเองด้วยแล้วกันนะอะไรอย่างงี้หนูก็แบบสู้อยู่แล้วยังไงก็เดี๋ยวตามไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันก็แบบดีใจมากเลยค่ะ ก็ส่วนตัวจินเองนะคะก็ว่าจะไปกำจัดความตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า ติวเข้มโค้งสุดท้ายก่อนแกดแพดอะค่ะพอดีว่าเมื่อเช้าเห็นพวก AdGang59 ค่ะมีทั้งซูนทั้งเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพรุ่งนี้เป็น ฟิสิกส์อะค่ะแล้วก็ชีวะจินว่าจะไปพรุ่งนี้เผื่อว่าจะได้แบบว่าติวพี่เขาจะได้เก็บพวกแบบว่า รายละเอียดสำคัญก่อนสอบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่น้องจินกำลังเคร่งเครียดกับการอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน วันนี้ก็มีน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งที่ขยันไม่แพ้กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ซุนก็มาติว Skill Up นะคะ เดี๋ยวยังไงซุนขอตัวไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
และวันนี้ก็เป็นวันแรกของกิจกรรม Admission Skill Up น้องๆ AdGang59 คนแรกก็คือน้องซูนนั่นเองครับ แต่จะมีน้องๆ AdGang59 คนไหนอีกไปติดตามกันเลยครับ
อ่ะตรงนี้ว่างนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยังก็หาเพื่อนๆ AdGang ไม่เจอเลยนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆม.6 ของเรา ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
ฟิล์มค่ะ ชื่อบิวค่ะ
เพื่อนๆมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างคะ
พระโขนงวิทยาลัยค่ะ
มาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็มาติว Skill Up กัน เพื่อนๆมีความฝันอยากจะเข้าคณะไหนที่ไหนบ้างไหมคะ
สาศาสตร์จุฬาค่ะ
โอ้
บัญชีธรรมศาสตร์พยาบาลรามา
เพื่อนๆติวหนักไหมคะ
หนักอยู่หนักหนักมากเลย
ดูแล้วเพื่อนๆนี่มีความพร้อมสูงมากเลยนะเนี่ยเรายังไม่ค่อยไม่แม่นเลยค่ะ แล้ววันนี้เตรียมพร้อมมาติวสูงไหมคะ
ค่อนข้าง
เก็บความรู้ไปเยอะๆเลยใช่ไหมคะขอให้เพื่อนๆสนุกนะคะ ขออนุญาตนะคะขอสัมภาษณ์นะคะขอนั่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้รู้สึกไง
รู้สึกก็ภูมิใจเขานะคะเขาที่เขาสนใจที่แบบอยากจะเข้ามา
ค่ะ
ทดลองสนาม
ค่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้ทำได้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะไม่รู้จะหาเพื่อนๆเราเจอหรือเปล่า อุ้ยมีนมแจกฟรีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวเอากันดีกว่าค่ะ ช็อกโกแลตน้องค่ะ
ขวดสุดท้าย แม่รอแม่รอ
ขอบคุณค่ะ มีขนมด้วย ขอนะคะ อุ้ยเห็นแวบๆเห็นข้างหลังคล้ายๆเพื่อนเรานะใช่เพื่อนเรานะไปกันดีกว่าค่ะ จ๊ะเอ๋ ไม่ใช่ด้วยไม่ได้เจอตั้งนานเป็นไงบ้างเนี่ย หลบเลยหลบเลยนั่งด้วยนั่งด้วย แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งคุยเรามีอาวุธลับแป๊บหนึ่งนะ เจน
อะไรเนี่ย
เป็นไงบ้าง
สบายดีมากเลยเป็นไงบ้างจูน
ก็โอเคนะเป็นไงบ้าง
ก็ดีก็ดี
สบายดีนี่เราเจอกันบ่อยแล้ว
ใช่
ครั้งที่เราก็มาด้วยกันแล้วทำไมสองคนนั้นไม่มา
ก็เราไม่ได้สอบแผนเลขนี่นะ
เอ้ยเมื่อวานได้ข่าวว่าแนนอะแอดแกงของเราหนึ่งคนนึงติดไปแล้ว
ใช่เอ้ยอิจฉามาก
ดีอ่ะ
ยอดอ่ะแล้วอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างสำหรับแบบใกล้สอบแล้วติวกันเยอะป่ะ
หนักมากอ่ะ
โหตอนนี้กำลังฟิตแกดก็หวังว่าเป็นไง
เราดูรายการได้120หรอแกดอิงจริงป่ะเนี่ย
โอ้ย
ก็อ่านเยอะแหละแต่ว่าก็อยากให้ได้มากกว่านี้
มากกว่านี้นี่ก็เต็มแล้วนะ
เอาคะแนนมาแบ่งเพื่อนในแอดแกงมากเลยเหรอ
ใช่คะแนนเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วเป็นไงกันบ้างอ่ะกับแกดแพดอะไรเงี้ย
เราไม่อยากโดนใครมาถามอ่ะ เดี๋ยวต้องปรึกษา อังและ
ใช่
เรื่องอังกฤษเนี่ย
ภาษาอังกฤษต้องให้อังติว
ไม่เจอนานถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เฮ้ยแกเขาไปไหนกันแล้วอะ
น่าจะเข้าไปติว
ไปติวกันแล้วมั้งไปเถอะ
ไปกันเถอะ เดี๋ยวเก็บอาวุธลับก่อน
นะคะพร้อมนะคะ
ปากกา ตรงนี้ กี่อย่างในความหมาย
สำหรับวันนี้นะคะ การติว Skill Up ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ก็มีทั้งพี่เต๋อแล้วก็พี่กิฟต์เนี่ยนะคะ ได้มาให้ความรู้กับเรา พี่เต๋ออะได้ให้ความรู้อะไรกับเราไปบ้างคะ ได้อะไรมาจากพี่เต๋อดีกว่า
วันนี้นะคะก็พี่เต๋อมาติว GAT เชื่อมโยงให้นะคะ ก็จะได้ trick แล้วก็เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ในการทำ GAT เชื่อมโยงให้ได้เต็ม 150 ค่ะ
เราได้อะไรจากพี่กิฟต์คะ
ค่ะก็อย่างตัวพลอยเองก็จะไม่เก่งภาษาอังกฤษมากนะคะ แต่พอวันนี้มาเรียนกับพี่กิฟต์ก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าพี่กิฟต์อะสรุปมาให้เรียบร้อย แล้วก็สามารถมีเทคนิคดีๆในการทำโจทย์ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณกิจกรรม Skill Up ดีๆนะคะ แต่ว่ายังเหลืออีกวันหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้ พวกเราก็ขอกลับบ้านไปอ่านหนังสือกันต่อดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ช่วงหน้ามาต่อกับกิจกรรม Admission Skill Up ในวันที่ 2 และน้องๆ AdGang59 แต่จะเป็นคนไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ และกิจกรรม Admission Skill Up ในวันที่ 2 น้องจินก็ได้มาร่วมติวด้วยกับวิชา PAT 2ชีวะและ PAT 2ฟิสิกส์ โดยน้องจินก็ไม่ได้ปล่อยเวลาว่างก่อนเข้าห้องติวให้เปล่าประโยชน์เลยนะครับ มีการนำหนังสือมาอ่านเองด้วย แหมขยันจริง ๆ เลยครับ และวิชาแรกในวันนี้คือ PAT 2ชีวะกับพี่วิเวียนครับ และพี่วิเวียนยังได้มอบคำแนะนำสุด exclusive ให้กับน้องจินด้วย จะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปฟังกันเลย
ใกล้แล้วนะคะ ก็ต้องขยันแล้วนะคะ จะเที่ยวเล่นไม่ได้ละ ต้องตั้งใจนะคะนะ ทันตะเนี่ยมีโอกาสดีกว่าหมออย่างหนึ่งคือมีการรับตรงของ admission ด้วยงั้นการสอบ admission เนี่ยถือประโยชน์เนี่ยใช้ประโยชน์ตรงนี้เลยนะเป็นสนามซ้อมสนามที่ 1 จริงก็ไม่ซ้อมหรอกเอาจริงเลยนะลูกนะ ขยันตั้งใจเตรียมตัว อ่านหนังสือสำคัญสุดตอนนี้เวลาเหลือจำกัด ให้อ่านบทที่ออกข้อสอบเยอะๆก่อน บทไหนออกน้อยๆเฮ้ยข้ามไปได้ก็ข้าม อ่านไม่ทันทิ้งได้นะ แต่บทไหนออกเยอะลุยไปก่อนเลยนะลูกนะ แล้วก็ตอนนี้สู้เต็มร้อยนะคะ The thing doesn't kill you make you stronger อะไรที่ฆ่าเธอไม่ได้ มันจะทำให้เธอเป็นไงคะ แข็งแกร่งขึ้นนะคะนะ ผ่านมันไปให้ได้ สู้ๆลูก สัญญา สัญญานะคะนะ โอเคนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน Admission Gang 59 ใช่ไหมคะ สู้ๆค่ะ
มาวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็คือไม่มีเพื่อนแอดแก๊งมาด้วยเลย แล้วก็เหงาอะค่ะ แต่วันนี้มาคนเดียวแต่ยังไงก็ยังดีที่มีคนอีกตั้งหลายคนมาด้วยกันนะคะติวเมื่อกี้กับพี่วิเวียนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ คือพี่วิเวียนน่ารักค่ะ แล้วก็ช่วยแบบว่าเล่าให้เราไม่เบื่อด้วยอะค่ะ ก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ก็คือเมื่อกี้เรียนไป 3 เรื่องนะคะ พี่เขาจะเอาแต่จุดที่ มันออกข้อสอบเยอะออกมาให้เราได้เรียนค่ะ เพราะว่าเวลา 3 ชั่วโมงคงสอนทุกอย่างไม่ทันใช่ไหมคะ พี่ก็เลยเลือกตรงที่ออกข้อสอบเยอะที่สุด ให้น้องเขาได้ความรู้มากที่สุดอะค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ทุกคนก็คงรู้ว่าชีวะเป็นวิชาที่เยอะมาก แล้วก็มันได้เยอะกว่าอ่านเองอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ เวลาเราไม่รู้ว่าอ่านไปตรงนี้มันจะตรงกับข้อสอบไหม แต่ว่าถ้าเกิดมีพี่ๆมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะช่วยเน้นว่าตรงนี้ออกนะ ต้องจำก็จะง่ายกว่าค่ะ แล้วก็จำได้เร็วกว่าด้วย ฝากถึงเพื่อนๆแอร์แกงที่ติวอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ รู้ว่ามันเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านจุดนี้ไปได้ มันก็จะง่ายแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ติดไปด้วยกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปติวขอ ฟิสิกส์ PAT 2กับพี่โหน่งต่อแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เวลามันก็เหลือน้อยมาก พี่วิเวียนก็บอกว่าพี่โหน่งเป็นวงเวียนชีวิต
และในช่วงนี้ก็ถึงคิวของพี่โหน่งกับ PAT 2ฟิสิกส์ครับ แถมท้ายด้วยคำแนะนำดีๆจากพี่โหน่งจะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
สี่อันดับตอนเลือก ของทันตะมีอะไรบ้างหนึ่งทันตะจุฬา
จุฬาค่ะ 2มหิดล
สอง มหิดลสาม
แล้วก็3หนูเลือกมสวค่ะ
มสวสี่
แล้วก็4เลือกธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ก็อาจจะพอไหวไม่สูงเกินไป แปลว่าตอนนี้เอาง่ายๆ อันดับสี่มั่นใจยัง
มั่นใจพอสมควร
พอสมควรเหรอแล้วมีตรงไหนที่กังวลอยากถามพี่
<laughs> ค่ะ ก็พอดีว่าหนูเน้นตรงกสพทมากเลยอะค่ะ แล้วหนูไม่ค่อยได้ติวเกี่ยวกับพวก PAT พวก รับแอดอะไรพวกเนี้ยค่ะ หนูก็เลยคิดว่าเวลามันเหลือน้อยแล้ว พี่คิดว่ามีวิธียังไงที่แบบว่า จะกันตรงนี้ไว้ได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดหนูหลุดกสพขึ้นมาหนูก็อยาก ทำตรงนี้ให้มันดีพอสมควรนะคะ พวก PAT อะไรพวกเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้วไอ้ตอนที่เราอ่านฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกเนี้ย ในวิชาสามัญ
ค่ะ
ที่จะใช้ทันตะเนี่ย
ค่ะ
เนื้อหามันเป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่ใช้ใน PAT แต่ว่าสมัครสอบ GAT PAT รอบแรกไว้ใช่ไหม
ค่ะส
ขอแค่ไปสอบก่อน ขอแค่ไปสอบแล้วก็ ไปดูอารมณ์การสอบลองไปทำเต็มที่ในห้องสอบเท่าที่เป็นอยู่ก่อน
อืมค่ะ
แล้ววันที่เหลือเนี่ยก็คือไปเน้นตัววิชาสามัญอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดพลาดหลุดแล้วเราต้องไปสอบไอ้ตัว GAT PAT รอบสุดท้ายเนี่ยมันจะได้รู้อารมณ์ในการสอบรอบแรก แล้วก็ไปอ่านแก้ได้
อืมค่ะ
แต่ว่าตัวที่ต้องเน้นตอนนี้ก็คือตัว 8 ตัวก็คือ 7 วิชาสามัญบวกความถนัดแพทย์ ไปโฟกัสตรงนี้เลย แล้วตัวที่มันจะมาก่อนเนี่ยคือต้นเดือนหน้าคือตัวความถนัดแพทย์ ใช่ความถนัดแพทย์มั่นใจ3 part แล้วหรือยัง
เหลือเชาอะค่ะ
เชาแต่ว่าทั้ง3อันเคยลองจับเวลายัง
ลองแล้วค่ะ
ลองแล้วเชื่อมโยงเป็นไง
เชื่อมโยง
มั่นใจเต็มไหม
ยังไม่เต็มค่ะ
หนึ่งมั่นใจว่าเชื่อมครบกับมั่นใจว่าฝนรหัสทัน เชื่อมโยงคีย์คือตรงนี้นะ คือถ้าเชื่อมครบแล้วก็ฝนรหัสทันฝึกหนักๆเนี่ยมันจึงมีโอกาสได้9ได้8หรือได้10ไปเลย แล้วถ้าได้เต็มเมื่อไหร่เนี่ยจะแซงเพื่อนเยอะมาก3คะแนนในความถนัดแพทย์เท่ากับ 30% ในฟิสิกส์
เชานี่ยังทำช้าค่ะแต่ว่าถ้ายังไม่จับเวลานี่คือทำได้อะค่ะ
ต้องจับแล้วไม่นับทำได้จากการไม่จับ
อืมค่ะ
เวลาเราฝึกจับเวลาทำข้อสอบให้หาสมุดจดเล่มหนึ่งมาจดส่วนที่เราทำผิดพลาด โน้ตไว้ด้วย นะส่วนจรรยาบรรณก็เป็นคนดีแบบกลางๆลุยไปใช่แต่ตัวนี้โฟกัสตรงนี้นะโฟกัสตรงนี้แล้วก็ออกแบบเลยว่าตอนที่เราอยู่ในห้องสอบเนี่ยเราจะใช้เวลาในห้องสอบยังไง
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนที่ plan ดีๆจะได้คะแนนสูง
อืมค่ะ
แล้วในระหว่างนี้เนี่ยก็คือเตรียมตัวที่เป็น7วิชาสามัญทำได้แค่2อย่าง คือสรุปเท่าที่อ่านมาแล้วและไม่ได้อ่านไม่สนแล้วนะ
ค่ะ
แล้วจับเวลาทำข้อสอบเก่าเลย สัปดาห์แรก ต้องจับเวลาทำข้อสอบเลย แล้วใช้สัปดาห์ที่2เนี่ยอ่านแก้สัปดาห์ที่3เน้นทดสอบอีกรอบหนึ่งว่าดูว่าแก้ได้ไหม ส่วนสัปดาห์ที่4เนี่ยให้เอา3สัปดาห์แรกเนี่ยมาดูจุดผิดพลาดแล้วโฟกัสเรื่องการทำให้เวลามันกระชับ บี้เรื่องเวลาเข้าไป ถ้าทำแบบนี้การจับเวลามันจะขึ้น
แล้วจินยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องก่อนสอบอะค่ะอย่างเช่นแบบว่าเวลาอ่านก่อนสอบคืนก่อนสอบอะไรเงี้ยค่ะมันจะเครียดแล้วก็กดดันมากเลยแล้วก็เวลาทำในห้องสอบด้วยก็จะเครียดอะค่ะมันมีวิธีแก้ยังไงบ้างอะคะค่ะ
ถ้า1สัปดาห์ก่อนสอบเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องปรับเวลาการนอน การกินแก้ท้องเสียแก้นอนไม่หลับ ปรับให้
อืม
นอนเร็วตื่นเร็วนึกออกเนาะตัวนี้ต้องทำก่อนแล้วก็ไอ้สัปดาห์สุดท้ายเวลาเราจะทวนเนี่ย
ค่ะ
ให้เราทวนข้อสอบที่เราเคยทำและข้อที่เราเคยผิดแล้วทำตัวสบายๆแล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น1วันก่อนสอบสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเตรียมทุกอย่างที่จะใช้ในวันสอบก่อนเลยจัดชุดทุกอย่างที่ต้องใช้ในวันสอบทุกอย่างเท่าที่เราจะเตรียมได้นะแล้วก็วางแผนนอนดีๆแล้วไปที่สนามสอบล่วงหน้า2ชั่วโมง เผื่อรถติดอีกชั่วโมงครึ่ง ทำงี้เลยนะไอ้นี่คือวันก่อนสอบแล้วก็วันนั้นน่ะไม่ต้องอ่านอะไรแล้วห้ามอ่าน สบายๆอย่างเดียวแล้วทวนเบาๆทวนเบาๆฟังเพลงอย่างเดียว
อืมค่ะ
นะห้ามกินส้มตำ <laughs> เดี๋ยวท้องเสีย ถ้าเราจะทวนสุดท้ายเนี่ยให้เราทำ one page one page ก็คือไปถึงสนามสอบดีไซน์ไว้เลยนะ ว่าหนึ่งหน้าที่จะดูก่อนเข้าห้องสอบคืออะไร
อืม
ทำ one page ไว้พอทำ one page ดู page นั้นพอ เช่นจุดผิดพลาดสูตรที่เรายังจำไม่ได้ พออย่างอื่นไม่ต้องเยอะละบางคนแบกกันไปเป็นแบบ Yellow Pages อะไปดูหน้าห้องสอบไม่ work แล้ววันนั้นก็คือสบายๆอย่างเดียวใช่ป่ะแล้วก็ทำข้อง่ายกับข้อปานกลางก่อนเสมอข้อยากข้าม หลังสอบให้ทวนสิ่งที่จะใช้อ่านพรุ่งนี้ก่อนเลย ห้ามเข้าไปดูว่าที่วันนี้สอบไปแล้วเนี่ยผลเป็นยังไง ให้ทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ายิ่งดูยิ่งหมดกำลังใจแล้ว run อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายแล้วถ้าติดจริงๆแล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องเป็นแบบ เจอกันนอกรอบเดี๋ยวจดเดี๋ยวพี่ให้เบอร์ไว้แล้วถ้าติดอะไรอ่ะเดี๋ยวบอกพี่กลับมาอีกรอบนึงเฮ้ยนี่พี่เอาจริงแล้วนะ แนะนำจริงแล้วเอาจริงนะ
โอ้โห ดูเหมือนพี่โหน่งจะเป็นห่วงน้องจิ้นจริงๆนะครับเนี่ย สมแล้วครับที่เป็นติวเตอร์ส่วนตัวให้กับน้องๆ AdGang59 ของเรา
เนาะเดี๋ยวจิ้นเมมไว้
โอเคค่ะ
นะแล้วมีอะไรก็ ถ้าโทรมาแล้วพี่ไม่รับ ส่ง message เลย แล้ววงเล็บว่า SOS
โอเคค่ะ
โอเคป่ะแล้วพี่เดี๋ยวพี่รีบโทรกลับนะ
โอเคค่ะ
ครับ
จินโชคดีมากค่ะที่ได้มาติววันนี้เพราะว่าพอได้ฟังพี่โหน่งติวอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้เหมือนกับรื้อฟื้นพวกสูตรที่เคยอ่านผ่านมาแล้วแต่เราลืมไปแต่ว่ามันช่วยย้ำอะค่ะทำให้จำได้มากขึ้นแล้วก็อาจจะมั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะจินหวังว่าการติวครั้งสุดท้ายครั้งนี้จะทำให้คะแนนมากขึ้นแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากขึ้นค่ะแล้วก็จินหวังว่าอยากให้เพื่อนๆAdGang59 แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ดูรายการนี้ค่ะได้คะแนนตามที่ตัวเองหวังไว้นะคะ
ง่าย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 น้องสาวของเราค่ะพอเอาเข้าจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่ามีความมุ่งมั่นกันทุกคนเลย
ใช่แล้วค่ะแต่จะว่าไปนะคะพี่นัตตี้การเตรียมตัวเนี่ยโค้งสุดท้ายสุดสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันหินอยู่นะไหนจะหนังสือที่เราต้องอ่านกองท่วมหัวแล้วยังต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะแต่ว่ายังไงนะคะน้องๆเนี่ยก็ต้องสู้ๆนะจ๊ะอย่าหยุดนิ่งเป็นอันขาดนะคะต้องคิดเสมอนะคะว่าข้อสอบที่เราทำไปมันก็คือคะแนนของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะยังไงการสอบ1สนามหรือว่าสนามนี้นะคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสนามที่มีผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยของเราเลยก็ได้จะช้าจะเร็วค่ะยังไงก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนอะพวกเราก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะขอให้การสอบครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่คอยติดตามพวกเรานะจ๊ะมาพบกับพวกเรานะคะได้ First Run นะคะบ่าย 2 โมงที่ True Vision 6 ค่ะ
และทุกเคล็ดลับนะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ดีๆของเรานะคะนั่นก็คือ www.trueplookpanya.com และแฟนเพจ facebook.com/admissionsbytrueplookpanya จ้า
หรือว่าน้องๆคนไหนนะคะอยากจะชมย้อนหลังนะจ๊ะได้ที่ YouTube เลย TruePlookpanya Channel
และสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจ
และ CP เมจิชีวิตดีมีได้ ทุกวัน
สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันนะคะ ว่าน้องๆของเราจะสามารถสอบ GAT PAT ได้หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ แล้วคนนะคะที่ผ่านรอบตรงไปแล้วเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
แต่วันนี้ค่ะ หมดเวลาของเราสองคนแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ก็กลับมาพบกันที่เก่าเวลาเดิมทางช่อง TruePlookpanya สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ